สวัสดีค่ะ วันนี้มาแจกสูตรไอศครีมถั่วดำ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อน เดี๋ยวเรามาทำไอศครีมกินกันนะคะ สูตรที่ให้ในวันนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะนำถั่วดำไปล้างน้ำให้สะอาด ล้างจนกว่าน้ำจะใสดี พอน้ำใสดีแล้ว จากนั้นเราก็จะแช่ไว้ข้ามคืน ในส่วนของเราอันนี้ก็ได้แช่ไว้ข้ามคืนแล้วนะคะ พอแช่ข้ามคืนเราก็จะนำไปล้างน้ำให้สะอาด ล้างจนกว่าน้ำจะใสดีค่ะ โอเคค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ล้างถั่วสะอาดดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปต้ม ต่อไปก็เตรียมหม้อ จากนั้นก็ใส่ถั่วดำลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ พอใส่น้ำเปล่าลงไปเสร็จเราก็จะเปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลาง เสร็จแล้วเราก็จะต้มถั่ว 30 นาที ในช่วงที่เราต้มถั่วเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มถั่วมาครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเช็คว่าถั่วของเราสุกใช้ได้หรือยัง ก็ให้เราใช้ช้อนตักขึ้นมา แล้วก็บี้ดูนะคะ ถ้าบี้ง่ายแบบนี้ก็แสดงว่าถั่วของเราสุกใช้ได้แล้วค่ะ หรือในขั้นตอนนี้ถ้าถั่วของใครที่ยังต้มไม่สุกก็สามารถต้มต่อไปได้นะคะ ถ้าน้ำแห้งก็สามารถเติมน้ำได้ค่ะ แต่ในส่วนของเราอันนี้ก็สุกใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาเทกรองแยกในส่วนของเม็ดถั่วแล้วก็น้ำออกจากกันค่ะ พอต้มถั่วเสร็จแล้วเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ก็ตั้งกระทะ จากนั้นก็ใส่หัวกะทิลงไป ในวันนี้เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องสำเร็จนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่นมข้นจืด หรือในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นนมข้นหวานก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำตาล ส่วนความหวานก็สามารถปรับได้ตามความชอบ แป้งข้าวโพด สำหรับในส่วนของแป้งข้าวโพดนะคะ จะไปช่วยทำให้ตัวไอศครีมของเราไม่ละลายง่ายค่ะ พอใส่ส่วนผสมลงไปครบหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะเปลี่ยนมาใช้ตะกร้อมือนะคะ ในขั้นตอนนี้แนะนำอย่าเพิ่งเปิดไฟ เราจะต้องคนให้ตัวแป้งละลายก่อนค่ะ พอเราคนมาได้สักพักแป้งก็ละลายดีแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่น้ำต้มถั่วดำที่เราแยกไว้เมื่อสักครู่ลงไปค่ะ สำหรับในส่วนของน้ำต้มถั่วดำ ถ้าของใครที่น้ำไม่เยอะแบบนี้ก็สามารถเพิ่มน้ำเปล่าลงไปได้ค่ะ
พอเราคนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราก็จะเปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ กวนไปจนกว่าตัวน้ำกะทิของเราจะเดือดขึ้นมาค่ะ พอกวนมาได้สักพักน้ำกะทิก็เดือดขึ้นมาแบบนี้แล้ว จากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส สำหรับในขั้นตอนนี้เราจะไม่ใช้เวลากวนนาน เพราะเราไม่ต้องการให้น้ำกะทิแตกมันค่ะ พอปิดแก๊สเสร็จเราก็จะนำไปพักไว้ให้คลายร้อน สำหรับในส่วนของน้ำกะทิของเราก็จะเข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีอีกหนึ่งรอบค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ในขั้นตอนนี้เราลืมใส่เกลือค่ะ โอเค พอเราคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นเราก็จะนำมาเทผ่านกระชอนตาถี่แบบนี้ค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้เราก็จะเทใส่กระชอนตาถี่เพื่อเป็นการกรองทำให้เนื้อไอศกรีมของเรามีความเนียนนะคะ โอเคค่ะ พอเรากรองเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ให้คลายร้อน ในช่วงที่รอให้น้ำกะทิคลายร้อน เราก็จะมาตักถั่วใส่ถุงกันค่ะสำหรับถุงที่ใช้ในวันนี้ขนาดก็ตามที่ขึ้นให้เลยนะคะสำหรับถั่วก็สามารถตักใส่ลงไปได้ตามความชอบ ตอนนี้เราก็ได้ตักถั่วดำใส่ถุงเสร็จหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะรอจนกว่าน้ำกะทิจะคลายร้อน ตอนนี้น้ำกะทิก็คลายร้อนแล้ว จากนั้นเราก็จะเทใส่เหยือกแบบนี้ แล้วก็นำมาบรรจุใส่ถุงค่ะสำหรับในวันนี้เราก็จะใช้ในส่วนของไม้ไอศครีมด้วยนะคะ ถ้าใครไม่มีก็สามารถรัดหนังยางได้เลยค่ะ หรือจะใช้เป็นไม้อย่างอื่นเสียบลงไปก็ได้นะคะ พอเสียบไม้ไอศครีมลงไปเสร็จเราก็จะรัดหนังยางให้แน่น แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปวางพักไว้ พอบรรจุเสร็จแล้วเราก็จะนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นช่องฟรีซจนกว่าจะแข็งค่ะ ตอนนี้ไอศครีมของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อันนี้เราก็ได้นำไปแช่ไว้จนแข็งตัวดีแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลย ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีทำไอศครีมถั่วดำสูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย อยากให้ไปลองทำกันดูค่ะสำหรับในส่วนของรสชาติ ถ้าใครที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มในส่วนของน้ำตาลได้นะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ